ใครจะพูดถึงเรายังไงก็ช่างเขา อย่าเสียเวลาไปสนใจเสียงนกเสียงกา อย่าลืมว่าโลกความจริงคือการเอาตัวรอด ไม่ใช่การแข่งกันดูดีในสายตาคนอื่น คำพูดไม่ได้ทำให้เรามีข้าวกิน แต่การทำงานและการยืนหยัดต่างหากที่ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า สิ่งที่ทำให้เรายืนได้จริงๆ คือเงินในบัญชีที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาทุกอย่างในชีวิต เพราะถ้าใจไม่พัง เราก็ไม่มีวันล้ม
เพื่อนดีจะไม่พูดมาก แต่เพื่อนปลอมพูดทุกอย่างยกเว้นความจริง บางทีคนที่พูดถึงเราบ่อยที่สุด คือคนที่ไม่อยากเห็นเราได้ดี บางรอยยิ้มของเพื่อนอาจหมายถึงสะใจ ไม่ใช่ดีใจ อย่ากลัวคนที่เกลียดตรงๆ จงกลัวคนที่ยิ้มใส่ แต่ในใจคิดจะล้มเรา คำว่าเพื่อนมันศักดิ์สิทธิ์ อย่าเอามาใช้กับคนที่มีแต่ผลประโยชน์